พบกันอีกแล้วนะคะในรายการแคมโบเดีย รายการที่จะมามอบความรู้มากมายเกี่ยวกับประเทศกัมพูชา ซึ่งเป็นสมาชิกในกลุ่มประเทศอาเซียน ก่อนที่จะไปพบกับสาระน่ารู้จากพวกเรานั้น เราจะพาไปทำความรู้จักกับพิธีกรแต่ละท่านกันก่อนนะคะ ท่านที่ 1 นายพรกิมพงษ์มีชูเวช ท่านที่ 2 นางสาวทักษิณาพิกเล็ก ท่านที่ 3 นางสาวจิรดาผลดี และท่านที่ 4 นางสาวเกวรินทร์ลุ่งฟ้า
สวัสดีค่ะ พบกับรายการซัวซะเดย แคมโบเดีย และดิฉันนะคะ ทักษิณาพิกเล็กค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับประเทศกัมพูชากันค่ะ ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันจิตรลดาผลดี
และดิฉันเกลลินลุ่งฟ้า
ค่ะสำหรับประเทศกัมพูชานี้นะคะ ประเทศกัมพูชามีเมืองหลวงคือพนมเปญค่ะแล้วศาสนานะคะ ส่วนใหญ่นะคะนับถือศาสนาพุทธนิกายเถรวาทค่ะ ค่าเงินของกัมพูชานั้นนะคะ เรียกว่าเรียวกัมพูชาค่ะ หรือ 1 บาทของไทยเท่ากับ 135.90 เรียวกัมพูชานั่นเองค่ะ ค่ะในส่วนของภาษาที่ใช้นะคะกัมพูชานะคะใช้ภาษาเขมรค่ะเป็นภาษาราชการค่ะแล้วในส่วนของการเมืองการปกครองล่ะคะคุณเกวรินทร์
ค่ะคุณจิรดาสำหรับการเมืองการปกครองของกัมพูชานะคะก็จะปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยค่ะแบบรัฐสภานะคะโดยที่พระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญค่ะส่วนธงชาตินะคะก็จะมีลักษณะดังนี้ค่ะก็คือมีสามแถบสองสี สีแดงหมายถึงชาตินะคะสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์และรูปนครวัดที่อยู่ด้านกลางธงเนี่ยนะคะจะหมายถึงสันติภาพและศาสนาค่ะ อาหารที่ขึ้นชื่อของประเทศกัมพูชานะคะ ก็จะมีนมปันเจาะค่ะคุณจิรดา ซึ่งจะ
อืมค่ะ
คล้ายๆกับขนมจีนนะคะ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ชื่อว่านมปันเจาะค่ะ ก็จะคล้ายกับขนมจีนของไทยนะคะ ส่วนอามอกและ กุยเตี๋ยวเนี่ยก็คืออาหารขึ้นชื่อเหมือนกันค่ะ ซึ่งน่าสนใจมากๆเลยนะคะอยากให้คุณจิรดาได้ไปรับประทานดูนะคะ
น่าสนใจแล้วก็น่าทานมากเลยค่ะ และในลำดับต่อไปนะคะ เราก็จะมาพบกับระบบการศึกษาของประเทศกัมพูชาค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมขอนำเสนอเรื่องราวของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ ในประเทศกัมพูชา โรงเรียนแห่งนี้นะครับเป็นโรงเรียนระดับชั้นประถมศึกษา ชื่อโรงเรียนว่าโรงเรียนคณาครับ ผมได้ทราบมาว่าโรงเรียน ที่กัมพูชานะครับมีความน่าสนใจหลายประการทีเดียวครับ ยกตัวอย่างเช่น การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่นี่ จะมีการแบ่งนักเรียนออกเป็น 2 กลุ่มนะครับ โดยกลุ่ม 1 ก็จะเรียนภาคเช้า นะครับ และกลุ่ม 1 ก็จะเรียนภาคบ่าย กลุ่มที่เรียนภาคเช้านะครับ ก็จะ เรียนไปจนถึงเที่ยงนะครับ จากนั้นก็จะกลับบ้านไปช่วยผู้ปกครองทำงานต่างๆนะครับ ส่วนกลุ่มที่เรียนภาคบ่ายนะครับ ก็จะช่วยผู้ปกครองทำงานในภาคเช้า แล้วก็ จะเริ่มแต่งตัวมาโรงเรียนนะครับ มาเข้าเรียนในตอนบ่ายโมงนะครับ เรียนเฉพาะภาคบ่ายเท่านั้นนะครับ วิชาเรียนที่นี่นะครับ โรงเรียนประถมศึกษานะครับ จะมีการสอนอยู่แค่ 4 วิชาเท่านั้นนะครับ ก็คือวิชาภาษาเขมร วิชาสังคมศึกษา วิชาคณิตศาสตร์ และวิชาวิทยาศาสตร์ครับ กิจกรรมการเรียนการสอนนอกห้องเรียนนะครับ ที่นี่จะมีการสอนเล่นดนตรีนะครับ และก็ร้องเพลง ส่วนจะเล่นดีขนาดไหนจะร้องเพลงเพราะขนาดไหนนะครับ เราไปติดตามฟังได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมพรชิมพงษ์มีชูเวชระบบการศึกษาของประเทศกัมพูชานะครับคือ 633 6 หมายถึงนะครับช่วงชั้นระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงช่วงชั้นระดับประถมศึกษาปีที่ 6 3 ตัวที่ 2 หมายถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 ครับ และ 3 ตัวสุดท้ายคือ มัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ครับ ซึ่งการศึกษาของประเทศกัมพูชานะครับ จะมีความคล้ายคลึงกับประเทศไทยอย่างมากนะครับ โดยจุดเด่นของประเทศกัมพูชานะครับ นักเรียนของประเทศกัมพูชานะครับ จะเรียนแค่วันละไม่เกิน 5 ชั่วโมงนะครับ ใช่แล้วครับฟังไม่ผิดครับ เรียนวันละไม่เกิน 5 ชั่วโมงครับ โดยจะเรียนวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ นักเรียนที่มาเรียนในช่วงเช้านะครับ จะไม่ต้องมาเรียนในช่วงบ่ายนะครับ ส่วนนักเรียนที่เรียนในช่วงบ่ายนะครับ ก็ไม่ต้องมาเรียนในช่วงเช้าเช่นกันครับ โดยจะใช้เวลาว่างนะครับ ศึกษาหาความรู้ด้วยตนเองครับ และนี่ก็คือระบบการศึกษาของประเทศกัมพูชาครับ
และเราก็มาอยู่ในช่วงการตอบคำถามกันอีกแล้วนะคะ โดยกติกานะคะเราจะมีคำถามให้ทั้งหมด 3 คำถามค่ะ และให้ทางบ้านนะคะ ร่วมกันสนุกค่ะ โทรมาในรายการนะคะ เพื่อรุ้นรับรางวัลแต่ละคำถามนะคะ และก็แต่ละคำถามนะคะ จะมีมูลค่า ไม่เท่ากันนะคะ อยู่ที่ความยากง่ายของคำถามจ้า คำถามแรกเลยกันเลยดีกว่าค่ะคำถามแรกนะคะ มีมูลค่ากว่า 679.75 เรียวค่ะ หรือเท่ากับ 5 บาทไทยค่ะ โดยคำถามมีอยู่ว่า เมืองหลวงชื่อว่าอะไร พบกับสายแรกกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
อารีนาค่ะ
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
ร้อยเอ็ดค่ะ
ค่ะ สำหรับคำถามแรกนะคะ ถามไปว่า เมืองหลวงของประเทศกัมพูชา มีชื่อว่าอะไร
กรุงพนมเปญค่ะ
ค่ะ มีชื่อว่า กรุงพนมเปญเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวทางทีมงานนะคะ จะมอบมูลค่าเงินสดนะคะ ให้ไปค่ะ สำหรับคำถามที่2นะคะ มีมูลค่ากว่า 1,358.91 เรียวค่ะ หรือมีมูลค่า 10 บาทไทยนั่นเองค่ะ คำถามมีอยู่ว่า สัญลักษณ์ตรงกลางธง คือ อะไร สายที่2เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเจสสิก้าค่ะ
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะ สำหรับคำถามที่2นะคะ ถามว่า สัญลักษณ์ตรงกลางธงมีชื่อว่าอะไรค่ะ
เป็นรูปปราสาทนครวัดค่ะ
ยืนยันคำตอบนะคะ
ยืนยันคำตอบค่ะ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ เฉลยนะคะก็คือนครวัดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวทางทีมงานจะติดต่อกลับไปนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
และในคำถามสุดท้ายนะคะ มีมูลค่ากว่า 2,711.81 เรียวค่ะ หรือมูลค่ากว่า 20 บาทไทยนั่นเองค่ะ ฟังคำถามให้ดีนะคะ คำถามมีอยู่ว่า การเรียนการสอนของประเทศกัมพูชา เรียนกี่วัน กี่ชั่วโมง และ ชั้นประถมศึกษาไม่ได้เรียนวิชาใดเหมือนประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ผมชื่อขงเบ้ง มะนอกครับ
ค่ะ คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
มาจากเสฉวน ประเทศจีนครับ
ค่ะ มาทวนคำถามอีกครั้งนะคะ คำถามมีอยู่ว่า การเรียนการสอนของประเทศกัมพูชา เรียนกี่วัน กี่ชั่วโมง ชั้นประถมศึกษาไม่เรียนวิชาใดใน เหมือนกับของประเทศไทยค่ะ คุณพี่จะตอบว่าอะไรคะ
กัมพูชาเรียนทั้งหมด 6 วันครับ เรียนตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ และเรียนวันละไม่เกิน 5 ชั่วโมงครับ วิชาที่เด็กกัมพูชาไม่ได้เรียนตอนประถมก็คือ วิชาภาษาอังกฤษครับ
ยืนยันคำตอบนะคะ เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ และสำหรับรายการของเรานะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้สนับสนุนหลักค่ะ อาจารย์ทาชินีศิวะสินชัยค่ะ สำหรับดิฉันทักษิณาพริกเล็ก ขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ
วันนี้เวลาความสนุกก็ได้หมดลงไปแล้ว ในสัปดาห์หน้าเราจะมาให้ความรู้อะไรเกี่ยวกับประเทศกัมพูชาอีก ต้องรอติดตามในตอนต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้อีกมากมายกันนะคะ สำหรับวันนี้ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องแพ้รา เพราะว่าราไปก่อน สวัสดีค่ะ
สำหรับกัมพูชานะคะกัมพูชามีเมืองหลวงชื่อพนม
จะมองกูนานทำไมเนี่ยแต่ว่าเอาสวัสดีได้ไปรับประทานดูนะคะ
น่าสนใจแล้วก็น่าทานมากเลยค่ะ โอ้
โอ้
เราจะ <laughs> ขอโทษ
ใช่ไหม
ค่ะ พบกัน และดิฉันนางสาวโอ้ยน่า เหี้ยวอีโมอีก เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตั้งสติแล้วตั้งสติแล้วเอาใหม่ตั้งสติแล้ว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  เอาใหม่
เขาก็ต้องคุยด้วยใช่ปะ
ไม่โบจะคนเดียวถ้าโบพูด
อ่ะเริ่มมาแล้ว
เขาก็จะบอก ค่าเงินนะคะคือเรียวกัมพูชา เขาจะบอกว่าธงชาติมีลักษณะดังนี้
ไม่ต้องนางสาว โอ๊ยนักข่าวไม่พูดนางสาวกัน ใช่แดง
เอา
ต้องสองคนนี้
ถ้าได้ขึ้นมากลับบ้าน
จะถ่ายตัวสองคนกัน ว่า
เฮ้ยไปดูกล้องดูว่ามันเห็นยังไงบ้างแล้วไม่ค่อยบอกไม่กดแล้วหรอก กดยังยังไม่กด กดยังยังใช่ปะ
ติดจนเกินไป ทำมืออย่างนี้จะดีทำมือ
มึงหาอะไรไปลองเข่าได้
ปวดเข่าที่
เออใช่เอาอะไรไปลองเข่า
มีใช่
เจอหนังก็ได้
นี่ก็คือไม่ให้เขา
มันจะมีอีกวิธีหนึ่งคือ ลดอันนี้ลง
ไอ้นั้นหรอแล้วมีคนเดียวอ่ะ
พอดีแล้วเนาะ
ตลก
นี่ไงเจอหนังกูอ่ะให้มาลอง
ตาได้ปะ
เออ
ทานนี่อยู่เลยนะ ยังไม่เอา กูว่ากูถือให้มึงดีกว่าตามึงอะ
กูล็อกแรกเหรอ
ตา
เรื่องรักเหรอ
ตาเชี่ยมากอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวกูว่ากูถือให้ดีกว่า
ระวังมันไม่มีเสียงกระดาษ โอเค ไอ้มูลถือของตัวนี้ ไม่ต้องหรอกมั้งลองของเขาก่อนลองตาเขาก่อนไหม
อ่ะมึงพูดอะไร
การเมืองการปกครองของประเทศ
โอเคอ่ะลอง
เออควร
กัมพูชา
ของก่อน
ถือ
คือแบบเหมือนว่ามึง
เห็นไหมบอกแล้วมันจะแบบมันก้มต่ำอ่ะ
ก้มต่ำอีก
อีเหี้ยเนี่ยมึงพลาดอีเหี้ยนี่ก้มต่ำ
ตาเข
รู้เลยว่ามึงเป็นรู้เลยว่ามึงไอ้นี่มันไง
มึงต้องถือดีๆไว้ให้เข้าแล้วให้เข้ากับมิ้นท์ต้องมาอยู่ฝั่งนี้ไอ้มิ้นต้องมาอยู่ฝั่งนี้เราจะได้ตรงตรงแบบมองอย่างนี้แหละ ก็ลำบากเลย
เอาใหม่นะ
ไม่มีความเป็นมืออาชีพเลย
เอาใหม่นะ
อ่า
เอาแบบนี้เนาะ
ต้องแบบ